สวัสดีครับเพื่อนๆวัยเกษียณทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Alien Workshop Mystery ช่องที่พาคุณไปค้นหาความจริงที่อยู่เหนือความเข้าใจ วันนี้เราจะดำดิ่งสู่ใจกลางของยุโรปตะวันออก ณ เมืองปราก เมืองแห่งมนต์ขลังและประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยปริศนา แต่ปรากไม่ใช่แค่เมืองแห่งเทพนิยายนะครับ เพราะที่นี่คือจุดเริ่มต้นของการไขรหัสลับแห่งจักรวาล มีเรื่องเล่ามากมายเกี่ยวกับสิ่งประดิษฐ์ลึกลับ การพบเจอสิ่งมีชีวิตจากต่างดาว และทฤษฎีที่ท้าทายทุกหลักวิทยาศาสตร์ เรื่องราวเหล่านี้คือเรื่องจริงที่ยังหาคำตอบไม่ได้ และเป็นกุญแจสำคัญที่จะเปิดเผยว่าเราอยู่คนเดียวในจักรวาลนี้จริงหรือ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวที่ยังไม่ได้รับการคลี่คลายในปราก เมืองที่ซ่อนเร้นหลักฐานการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตนอกโลก คุณพร้อมจะมาค้นหาความจริงกับผมแล้วหรือยัง เพราะภารกิจของเราเริ่มต้นขึ้นแล้ว เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นเมื่อ ดร.อีวา โควาล นักประวัติศาสตร์ชื่อดังแห่งมหาวิทยาลัยปราก ได้ค้นพบวัตถุโบราณชิ้นหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินของหอสมุดเก่าแก่ ล็อกเก็ตทองเหลืองเก่าคร่ำคร่า ช่างดูธรรมดาแต่เมื่อเธอสัมผัส มันกลับส่องแสงสีฟ้าอ่อนๆออกมา พลังงานประหลาดนี้ทำให้เธอตระหนักว่านี่ไม่ใช่แค่วัตถุโบราณทั่วไป แต่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่มีพลังงานบางอย่างที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์ในปัจจุบัน และที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ สัญลักษณ์ที่สลักอยู่บนล็อกเก็ตนั้น ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากอารยธรรมใดๆ บนโลกที่เรารู้จัก มันคล้ายกับแผนที่ดาวที่ไม่คุ้นเคย หรือภาษาที่ไม่เคยมีใครอ่านออกมาก่อน ดร.อีวารู้ดีว่าเธอได้ก้าวเข้าสู่ปริศนาที่อาจเปลี่ยนมุมมองของมนุษยชาติไปตลอดกาล แต่เธอก็รู้เช่นกันว่าการค้นพบนี้อาจนำมาซึ่งอันตรายที่คาดไม่ถึง เธอต้องหาคำตอบ ดร.อีวาใช้เวลาหลายสัปดาห์จมอยู่กับการวิจัย เธอไม่กินไม่นอน พยายามถอดรหัสสัญลักษณ์บนล็อกเก็ต ทุกตำราโบราณ ทุกแผนที่ดาราศาสตร์ที่เธอมี ถูกนำมาคลี่กางออก แต่ไม่มีสิ่งใดเลยที่ตรงกับสัญลักษณ์เหล่านั้น ความหวังเริ่มริบหรี่ลงเรื่อยๆ ร่างกายเธออ่อนล้า แต่จิตใจยังคงมุ่งมั่น ในช่วงเวลาที่สิ้นหวังที่สุด เธอได้พบกับบันทึกเก่าแก่ฉบับหนึ่งในห้องเก็บเอกสารลับของหอสมุด บันทึกนี้เขียนโดยนักบวชลึกลับเมื่อหลายร้อยปีก่อน ซึ่งพูดถึงผู้มาเยือนจากดวงดาวที่ทิ้งของขวัญแห่งความรู้ไว้ในเมืองปราก บันทึกยังอธิบายถึงสถานที่ลับแห่งหนึ่งในปราก ที่เรียกว่า หอคอยแห่งการเฝ้ารอ ซึ่งเชื่อว่าเป็นที่ที่ของขวัญชิ้นต่อไปถูกซ่อนอยู่ ดรอีวารู้สึกตื่นเต้นอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน นี่คือเบาะแสแรกที่เชื่อมโยงล็อกเก็ตเข้ากับเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวอย่างชัดเจน ภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างเมืองปราก ดรออีวา มุ่งหน้าสู่ หอคอยแห่งการเฝ้ารอ เธอเดินอย่างเงียบงันผ่านตรอกแคบๆ ที่ไม่ค่อยมีใครผ่าน บันไดหินวนรอบขึ้นไปด้านบนอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทุกย่างก้าวของเธอเต็มไปด้วยความระมัดระวัง เพราะเธอรู้สึกได้ถึงสายตาที่กำลังจับจ้องเธออยู่จากเงามืด แต่ความมุ่งมั่นที่จะไขปริศนาทำให้เธอลืมความกลัว ในที่สุดเธอก็มาถึงห้องลับด้านบนสุดของหอคอย ห้องที่เต็มไปด้วยฝุ่นและใยแมงมุม แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาเธอที่สุดคือแท่นหินโบราณที่ตั้งอยู่ตรงกลางแท่น บนแท่นนั้นมีบางอย่างวางอยู่ มันคือแผนที่ดาวโบราณที่ทำจากโลหะที่ไม่รู้จัก แผนที่นี้ส่องแสงเรืองรอง คล้ายกับล็อกเก็ตในมือของเธอ และที่สำคัญ แผนที่นี้แสดงตำแหน่งของศูนย์รวมพลังงาน แห่งหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในใจกลางเมืองปราก ซึ่งเป็นจุดที่พลังงานจากสิ่งมีชีวิต แผนที่ดาวที่เธอพบในหอคอยแห่งการเฝ้ารอ ได้นำดรอีวามาสู่ใจกลางเมืองปราก บริเวณใกล้เคียงกับหอนาฬิกาดาราศาสตร์อันเก่าแก่ สถานที่ที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวและผู้คนมากมาย แต่มีเพียงไม่กี่คนที่รู้ว่า ภายใต้ความจอแจนั้น มีความลับอันยิ่งใหญ่ซ่อนอยู่ เธอพบทางเข้าลับที่นำลงสู่ห้องใต้ดินที่มืดมิดและลึกลับ ห้องที่ถูกลืมเลือนไปจากกาลเวลา ที่นั่นเธอได้พบกับแท่นบูชาโบราณที่สร้างจากหินสีดำสนิท และบนแท่นนั้นคือสิ่งประดิษฐ์จากต่างดาว ขนาดใหญ่ มันเป็นทรงกลมคล้ายลูกแก้วคริสตัล แต่เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆ ออกมาอย่างต่อเนื่อง และเมื่อเธอสัมผัส มันกลับสั่นสะเทือนพร้อมกับเสียงกระซิบที่แว่วเข้ามาในหัวของเธอ เสียงที่ไม่ใช่ภาษาของมนุษย์ แต่เป็นข้อความบางอย่างที่เธอเข้าใจได้ด้วยสัญชาตญาณ ในขณะที่ดรออีวากำลังพยายามทำความเข้าใจข้อความจากสิ่งประดิษฐ์ เธอรู้สึกได้ถึงแรงสั่นสะเทือนบางอย่างจากพื้นดิน และเสียงฝีเท้าที่กำลังใกล้เข้ามา มันไม่ใช่แค่เสียงฝีเท้าเดียว แต่เป็นเสียงฝีเท้าของคนหลายคน เธอรู้ทันทีว่าองค์กรลับที่ตามรอยเธอมาตลอดได้มาถึงแล้ว องค์กรนี้ต้องการพลังงานจากสิ่งประดิษฐ์เพื่อนำไปใช้ในทางที่ผิด เธอไม่มีเวลาให้ลังเล เธอต้องปกป้องสิ่งประดิษฐ์นี้ให้ได้ ดรออีวาตัดสินใจใช้ความรู้ทั้งหมดที่มี ผสมผสานกับความเข้าใจในภาษาโบราณที่เธอเชี่ยวชาญ และข้อความที่ได้ยินจากสิ่งประดิษฐ์ เธอเริ่มอ่านออกเสียงบทสวดโบราณที่ปรากฏขึ้นในใจของเธอทันทีที่แตะสิ่งประดิษฐ์นั้น แสงสีฟ้าจากสิ่งประดิษฐ์สว่างจ้าขึ้น พร้อมกับเสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ข้อความสุดท้ายปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในหัวของเธอ จงเชื่อมโยงอดีตกับอนาคต เพื่อเปิดประตูสู่ความจริง มันเป็นรหัสที่ซับซ้อน แต่เธอก็เข้าใจในทันทีว่าต้องทำอะไร เธอเมื่อองค์กรลับบุกเข้ามา ดอกตีวาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องหนี เธอฉวยล็อกเก็ตและแผนที่ดาวติดตัวมาด้วย และใช้ความรู้เรื่องทางลับของเมืองปรากที่เธอค้นคว้ามานานหลายปีในการหลบหนี เธอวิ่งผ่านอุโมงค์ใต้ดินที่ซับซ้อนราวกับเขาวงกต เสียงฝีเท้าของพวกไล่ล่าดังตามหลังมาไม่ห่าง ความหวังริบหรี่ลงทุกที แต่เธอก็ไม่ยอมแพ้ เธอคิดถึงคำว่าเชื่อมโยงอดีตกับอนาคต และทันใดนั้น เธอก็เหลือบไปเห็นรอยแตกบนกำแพงเก่าแก่ รอยแตกนั้นไม่ใช่รอยแตกธรรมดา แต่เป็นรอยแตกที่คล้ายกับสัญลักษณ์บนล็อกเก็ต เธอรู้ทันทีว่านี่คือทางออก เธอรีบพุ่งเข้าไปในรอยแตกนั้น และทันใดนั้น ทางเข้าก็ปิดลงเบื้องหลังเธอ เสียงถล่มของกำแพงตามหลังมา แต่เธอก็รอดมาได้หวุดหวิด ดอกอีวาพบว่าเธอมาโผล่อยู่ในห้องลับอีกห้องหนึ่ง ซึ่งเต็มไปด้วยบันทึกโบราณและแผนที่มากมายที่ยังไม่เคยถูกค้นพบ เธอรู้แล้วว่านี่คือห้องแห่งความ ในห้องแห่งความรู้ ด็อกอีวาใช้ล็อกเก็ตและแผนที่ดาว เป็นกุญแจในการถอดรหัสบันทึกโบราณทั้งหมด เธอค้นพบว่ามนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกเมื่อนานมาแล้ว ไม่ได้มาเพื่อยึดครอง แต่มาเพื่อแบ่งปันความรู้และเทคโนโลยีขั้นสูง พวกเขาทิ้งสิ่งประดิษฐ์และห้องแห่งความรู้นี้ไว้ เพื่อเป็นแนวทางให้มนุษยชาติพัฒนาไปข้างหน้า แต่มีข้อแม้สำคัญคือ ความรู้นี้จะถูกเปิดเผยได้ก็ต่อเมื่อมนุษย์พร้อมที่จะใช้มันอย่างสันติ และเพื่อประโยชน์ส่วนรวมเท่านั้น ด็อกอีวาได้ค้นพบถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับอารยธรรมโบราณของโลก โดยเฉพาะอารยธรรมที่สร้างหอนาฬิกาดาราศาสตร์ปราก บันทึกเผยว่า หอนาฬิกานี้ไม่ใช่แค่บอกเวลา แต่ยังเป็นเครื่องมือสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตนอกโลก เป็นเสาอากาศขนาดใหญ่ที่รอการเปิดใช้งาน เธอตระหนักว่ากุญแจสำคัญไม่ได้อยู่ที่การครอบครองพลังงาน แต่เป็นการเข้าใจรุ่งอรุณวันใหม่มาถึง ดรอีวาตัดสินใจนำล็อกเก็ตและแผนที่ดาวไปที่หอนาฬิกาดาราศาสตร์ ปราก สถานที่ที่เธอเชื่อว่าเป็นจุดศูนย์รวมพลังงาน และเป็นเครื่องมือสื่อสารที่แท้จริง เธอขึ้นไปบนยอดหอคอย ท่ามกลางสายตาของผู้คนที่กำลังตื่นขึ้นมาใช้ชีวิต เธอวางล็อกเก็ตลงบนจุดกึ่งกลางของหอนาฬิกา และทันใดนั้น ล็อกเก็ตก็เปล่งแสงสีฟ้าอ่อนๆ ออกมา แสงนั้นเชื่อมโยงกับกลไกของหอนาฬิกา และหอนาฬิกาก็เริ่มทำงานด้วยพลังงานที่ไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน กลไกโบราณหมุนติ้วอย่างรวดเร็ว พร้อมกับเสียงดนตรีอันไพเราะที่ดังขึ้นจากหอนาฬิกา แสงสีฟ้าพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นสัญญาณที่ส่งไปยังจักรวาล สัญญาหลังจากเหตุการณ์ที่หอนาฬิกาดาราศาสตร์ปราก ดร.อีวา โควาล ได้เปิดเผยเรื่องราวทั้งหมดสู่สาธารณะ เธอเขียนหนังสือหลายเล่มเพื่อถ่ายทอดความรู้ที่ได้รับจากสิ่งประดิษฐ์และห้องแห่งความรู้ และที่สำคัญกว่านั้น เธอได้สร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเพื่อนร่วมงานและผู้คนที่เคยเข้าใจผิดในตัวเธอ เธอแสดงให้เห็นว่าการยอมรับความผิดพลาดและการเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ คือกุญแจสำคัญสู่ความเข้าใจที่แท้จริง ไม่ใช่แค่เรื่องของมนุษย์ต่างดาว แต่เป็นเรื่องของมนุษย์ด้วยกันเอง สันติภาพและความเข้าใจได้ถูกสร้างขึ้น ไม่ใช่แค่การค้นพบสิ่งมีชีวิตนอกโลก แต่เป็นการค้นพบความสามารถในการเชื่อมโยงและเข้าใจกันในหมู่มนุษย์ และเรื่องราวของดร.อีวา โควาล ก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลก เธอไม่ได้เป็นแค่นักประวัติศาสตร์ แต่เป็นผู้สร้างสะพานเชื่อมระหว่างอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เป็นผู้ไขรหัสลับที่แท้จริงของจักรวาล ถ้าคุณชอบเรื่องราวลึกลับแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe